มาจากไหน ข้างในเหรอ มาใคร เขาฟังออกพี่ เขาฟังออก มาคนเดียว มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย เสื้อผ้าก็ไม่มี อะไรหนาว หิว ทุกคนเขาบอกเขาหิวนะพี่นะผอมมากผอมโทรมมาก ไปขอกินนะพี่นะ หรอ ได้ เดี๋ยวรอได้ไหมรอได้ไหม เดี๋ยวย่างไหมรอได้ไหมนี่เดี๋ยวย่างให้เดี๋ยวย่างให้ไปแล้ว สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย โอเคทุกคนวันนี้ผมมา จะมาหาสถานที่เพื่อ ปิ้งย่างพี่นะผมนำลูกชิ้นมาเพื่อจะมาปิ้งย่าง ที่นี่เลยนะ เป็นจุดที่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านเลยพี่นะเป็นน้ำห้วย ที่ไหล ยาวไปเลยทุกคนนะนี่เป็นน้ำห้วยที่สวยงามแล้วก็เย็นสบายมาก วันนี้ผมมาทำคลิปชิวๆ ให้พี่ได้ชมกันนะพี่นะก็ ปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้เราก็ไม่ได้เข้าป่าหรือว่าเข้าไป ป่าลึกเท่าไหร่นะ นี่ทุกคนปลาเยอะมากทุกคน น้องปลาว่ายอยู่ใต้น้ำนี่ ผม จะมาปิ้งย่างลูกชิ้นกินที่นี่แล้วก็มาพักผ่อนที่นี่ชิวๆทุกคนนะก็หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าใกล้หมู่บ้านเท่าไหร่ ถ้าเดินทางมาก็ไกลอยู่พอสมควรทุกคนนะแต่ผมใช้มอเตอร์ไซค์ขับมา รถเครื่องผมขี่รถเครื่องมาใช่ไหม ก็ วันนี้ จะ ทำคลิปแบบแนวธรรมชาติ ให้พี่ FC ได้ชมกัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าด้านหลังที่ผมอยู่นี้เป็นน้ำที่ ไหลมาจาก เทือกเขาตะนาวศรีหรือว่าพม่าเลยนะไหลมาเรื่อยๆเลยมาประจบกัน เป็นสายน้ำที่ใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็ใสมาก ทุกคนครับ ตอนที่ผมมาแล้วผมยังไม่ทันเปิดคลิปนะผมเจอปลาขนาดนี้พี่ 2-3 ตัวว่ายมาผมตกใจมาก เพราะว่าพวกมันจะออกมา แบบไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าไหร่นะแต่อยู่ๆเมื่อกี้ผมเห็นอ่ะ ก็คือตัวใหญ่มากพี่เป็นปลายี่สกทุกคนนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยมาดูกันว่าวันนี้ผมจะ ย่างลูกชิ้นสำเร็จหรือเปล่าทุกคนนะไปดูกัน เปียกมาก เดี๋ยวขอไปหากิ่งไผ่แห้งๆหน่อยพี่นะ เดี๋ยวผมจะ ไปหากิ่งไผ่แห้งๆก่อนพี่เพราะว่าอากาศชื้นฝนตกเมื่อวานพี่นะเมื่อวานฝนตกบ้านผมหนักมากไม่รู้ว่าบ้านพี่ FC เนี่ย ตกกันบ้างหรือเปล่านะ บ้านผมตกหนักเลย โหแบบ เย็นชุ่มฉ่ำมากพี่เช้ามาก็เลยจะชื้นๆหน่อยพี่นะ เดี๋ยวผมจะ หา ไผ่ ทุกคนมีใครมาขุดทรายตรงนี้วะ เหมือนมีใครมาขุดทรายตรงนี้ไว้นะ โอเค เฮ้ยเหมือนทางเดินไหมพี่ FC เหมือนทางเดินเข้าไปนะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนพี่ ผมไม่อยากไปไกลเกินเพราะผมเอาของมาด้วย ของผมหาย ก็ สถานที่นี้ก็จะมีคนมาเล่นน้ำนะช่วงสายๆอย่างเงี้ยแต่ก็มากันไม่เยอะเพราะมันไกล ก็ช่วงเช้าผมมาผมก็ ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวคนมาแล้วจะ ถ่ายจะไม่รู้เรื่องอะนะจะวุ่นวายเอา โอเคทุกคนเดี๋ยว ขอจุดไฟก่อนหลังจากนี้ผมจะ เริ่มถ่ายอีกครั้งหลังจุดไฟเสร็จนะพี่นะ โอเคทุกคน นี่ไฟก็ เริ่มติดละเดี๋ยวผมจะไปเอาลูกชิ้น มาล้างนะ เผลอๆอาจจะ กินแล้วก็เล่นน้ำที่เลยนะพี่นะเพราะว่าน้ำใสมาก ดูแล้วน่าเล่นมากพี่นะ ก็ข้อดีของการอยู่บนป่าบนดอยบนเขาแบบนี้เราก็มี น้ำให้เล่นแบบง่ายๆไม่ต้องไปไหนไกลนะทุกคนนะ ช่วยได้เห็นท่อนะ มีการต่อท่อจากด้านบนเลยพี่นะลงมาดูดน้ำที่นี่เพราะว่าใช้ในการเกษตรนะ ปลาแหวกว่ายเยอะมากพี่ ผมก็พยายามทำคลิปหลายๆแนวนะเพื่อผสมผสานให้ทุกคนดูไม่เบื่อนะ บางทีทำอย่างเดียวมันก็ดูเบื่อๆนะพี่นะ ผมพยายามเปลี่ยนแนวใหม่ เปลี่ยนแนวเรื่อยๆนะ ก็ เดี๋ยวจะไปนำ วัตถุดิบมา ย่างกันดีกว่า พี่ครับ ปลาเยอะมากพี่ผมอยากให้ดูปลาที่นี่นะปลาน้ำห้วยปลาแม่น้ำแบบนี้นะ นี่เจอไหม อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะนี่ เจอไหม นี่ปลาแม่น้ำนะ นี่คือไซส์เล็กไหมพี่นะยังมีไซส์ใหญ่กว่านี้อันนี้คือไซส์เล็กนะ มีใหญ่กว่านี้นะพี่คือ จะหาตัวใหญ่พี่ได้ดูนะไม่รู้ตัวใหญ่มันว่ายที่ไหนกันหมด นี่ มองเห็นชัดเจนนะน้ำใสมาก ไปทุกคน นำของมาย่างกันดีกว่า ง่ายๆเลยพี่นะทำง่ายๆเลยเรียบง่ายเลย ไฟแรงไว้หน่อยนะ เมื่อกี้มือผม ดำหมดเลยนะโดนตะแกรงมาโหแย่เลย ใส่ตะแกรงมาโอ้แบบ มันเลอะทุกคนนะมันเลอะกับอันนี้หมดเลยอะ มา ได้ที่ละเราจะเริ่มย่างอะไรพี่นะ อยากมีไม้เสียบมากเลย ว้าว ขออภัยในความไม่สะอาดด้วยนะครับผมก็ ง่ายๆนะ ทำง่ายๆเลยนะ อันนี้จะเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ พี่แฝดพาทุกคนมาย่างลูกชิ้นในป่า ข้างริมน้ำแบบนี้นะโอ้โห feel แม่งโคตรได้ทุกคนนะ feel โคตรดีขออนุญาตที่ ขออภัยที่พูดไม่ดีนะพี่นะแต่ว่า feel มันดีจริงๆนะโอ้โหอากาศดีมากพี่ ใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงนกร้องเพราะมากพี่ จะเป็นยังไงบ้างเนาะลูกชิ้นย่างผมเนี่ย ตะแกรงก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะดำ ว้าว จิ้มมาจิ้มไก่ง่ายๆพี่นะ จะรอดหรือจะร่วงวันนี้มาดูกัน โอ้ยทุกคนมันเริ่มพองแล้วว่ะ ว้าย ไม่เป็นไร เป็นระดับใหม่ โอ้ทุกคน ดำปีเลยอ่ะ โอ้ กินได้ไหมเนี่ย ลองดูนะ อยู่ฟ้าก็มืดที่เทียบจริง ใช้ได้ อร่อยมากร้อนๆเลยพี่ กินในป่ากินอะไรก็อร่อยนะ ย่างต่อ อร่อยมาก อันที่สองมาคนอันที่สองมาแล้ว แซ่บอีหลี ร้อนมาก ร้อนเอาเรื่องเลยทุกคน ว้าว มันสุกไวมากครับพี่ๆ มันสุกไวมากเลยดูดิ ส่วนรอบจะสุกหมดละ พี่ๆครับ พี่ๆคนไหนสนใจเสื้อยืดแนวแบบว่าแฟชั่น แบบ oversize นะแบบนี้เลยนะ จะมีสีให้เลือกพี่ๆเข้าไปดูได้ในแอปดำนะหรือว่าตอตอต๊อกต๊อกนะ ผม ปักตะกร้าอยู่นะพี่นะไปดูในแอปตอตอหรือว่า ต๊อกต๊อกได้เลยนะแอปดำ ผมไม่สามารถบอกชื่อแอปได้นะเดี๋ยวผมโดนแบน เป็นเสื้อสไตล์นี้คนนะมีสกรีนหน้าหลังหมดเลยนะทุกคนเนาะ เป็นเสื้อที่ผมนำมาขายนะในแอปตอตอแอปดำนะผมจะขึ้นลิงก์ให้ ขึ้นลิงก์ ของแอปนี้ให้นะพี่นะเข้าไปดูกันได้เข้าไปสั่งซื้อกันได้ราคาไม่แพงตัวละ129 บาทพี่สกิน มีแขนด้วยนะเห็นไหมสกินแขนด้วย นะทุกคนนะเข้าไปดูเข้าไปซื้อกันได้มีสีให้เลือกนะทุกคนนะสีม่วงสีส้มสีดำสีขาวนะพี่นะ สวยงามเนื้อผ้าเป็นรูระบายอากาศใส่สบายแล้วก็ซักง่ายไม่ยับ ซักง่ายไม่ยับทุกคนนะเสื้อไม่ยับเลยทุกคนนะไม่ต้องรีดด้วยนะ ซักแล้วกลับสู่สภาพเดิมทุกคนนะ สวยมากทุกคนนะ สวยสวยเสื้อสวยมาก ใส่แบบสบายๆเลยอากาศร้อนคือเหมาะมากลูกชิ้นไหม้แล้ว โปรโมทเยอะเกิน โอ้ยไหม้แล้วกินไม่ทันพี่ FC ร้อนร้อนร้อน ย่างแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวกินไม่หมด ทุกคน เดี๋ยว นั่งพักสักครู่นะครับผมจะ เริ่มกินต่อแล้วกันนะเดี๋ยวอาจจะเล่นน้ำนะดูก่อน ถ้าฝนไม่ตกก็เล่นนะฝนตกก็ไม่เล่นละเพราะว่าอากาศอยู่ๆก็เริ่มครึ้มทุกคนนะ ครึ้มมาเร็วมากพี่ๆไป ผม สังเกตเหมือนเห็นมีคนแอบมองผมอยู่พี่ๆในพุ่มหญ้าในป่านะพี่ๆที่ผมเข้าไปหาฟืนเมื่อกี้นะแต่เขาไม่โผล่มาพี่นะอยู่ด้านในป่า เดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มดูนะเขาโผล่มาผมรีบถ่ายให้พี่ FC ให้ดูนะเพราะว่าเหมือนกับ เขาได้กลิ่นควันไฟแล้วก็ได้กลิ่นลูกชิ้นผมหรือเปล่า เลยตามกลิ่นมาพี่ๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวจะลอง จะแอบดูเขาอีกทีนะเขาก็ดูผมอยู่นะ ผมจะลองเรียกเขาดูนะว่าเขาจะออกมาหรือเปล่า ใคร ออกมา ใครอะ พี่ๆอยู่ข้างในนะพี่นะ ออกมา เจอไหมเจอไหมเจอไหม ทุกคนเจอไหมโผล่หัวแล้วพี่เจอไหมเจอไหมนะ นู่นนู่นนู่นขยับอยู่อะพี่เจอไหมเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ออกมาออกมาใคร มาจากไหนครับ เปิดกล้องหลังดูทุกคนนะมาจากไหน ข้างในเหรอ มาใครเขาฟังออกพี่เขาฟังออก มาคนเดียว มาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่มี อะไรหนาว หิวทุกคนเขาบอกเขาหิวนะพี่นะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหา เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามามาคนเดียวเหรอ มาคนเดียว แล้วบ้านอยู่ไหนอะ ฮะ ไม่มีบ้านแล้วอยู่ยังไงอะ
อยู่ป่า อยู่ป่า
อยู่ในป่าเหรอ
หิวหิว
ผมมาเก็บใบไม้เพื่อจะใส่ลูกชิ้นให้เขา
หิว
เดี๋ยวผมจะเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา ตั้งกล้องพี่ ผมก็ไม่กล้าไว้ใจเท่าไหร่นะกลัวเป็นพวกสมิงไว้พี่ อันตรายนะ นี่หวะ พี่ผอมมากผอมโซมมาก ไปขอกินนะพี่นะ
หิว ขอกินขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
หิวหิว
อยู่แล้วอยู่นั่นแหละผมไปให้อยู่นั่นแหละ
หิวหิว อืม อืม อืม
ใส่หมดเลย
อืม
ใครก็ไม่รู้พี่ดูแล้วหิวมากเลยพี่ หิวมากเขาหิวมาก เขาหิวมาก
อืม อืม อืม
ได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นควันไฟเหรอ
อืม
อ๋อตามควันไฟมา
อืมอืมอืม
อิ่มไหมอิ่มไหม
อืม
เอาอีกเหรอ
อืม เยอะ อร่อย
ใครให้ใคร เอาไปให้ใคร
ลูกเมียลูกเมีย
มีลูกเมียอีกเหรอ
อืม
เฮ้ยใช่เหรอ
อืมหิวหิว อืม
ได้เดี๋ยวรอได้ไหมรอได้ไหม
อืมอืม
เดี๋ยวย่างไหมรอได้ไหมนี่เดี๋ยวย่างให้เดี๋ยวย่างให้
อืมอืม
ได้ทุกคนเดี๋ยวผมขอ
อืม อืมอืมอืม
ทำเอง เอาหมดเลยเหรอ
อืม
เอาหมดเลยเหรอพี่
ได้ไหมหมูได้ไหม
อ่ะให้ก็ให้วะ อ่ะผมไปซื้อใหม่ได้พี่เพื่อครอบครัวเขาเอาไปให้
ครับ ผมครับ
เอาไปให้ลูกเมียกินนะไป ไป ไปแล้วไปแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนผมช่วยกันทุกคนนะสงสารมากสงสารจริงๆพี่นะไปแล้วไปหาลูกเมียเขาแล้ว โอเคทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอ ดับไฟก่อนแล้วก็จะเล่นน้ำพี่นะแล้วก็เดี๋ยวขอเดินทางกลับเลยพี่อย่างน้อยก็วันนี้ผมได้ช่วยคนละผมก็ เขาจะดีจะชั่วผมไม่รู้จะเป็นคนยังไงผมไม่รู้ผมได้ช่วยเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมดีใจละ ได้ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ถึงเขาจะหลอกผมผมไม่เป็นไรผมเต็มใจให้หลอกก็ได้ถ้าคิดจะทำมันก็ทำไปเลยพี่นะถ้าคิดว่าดีก็ทำไปนะโอเคทุกคนขอจบคลิปเท่านี้ครับพี่สวัสดีครับผม